สวัสดีครับผมจากกูเกษตรอีสานครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผม เขาก็หลุดออกจากมันมาเบิ่งอ้อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอ้อยของผมแปลงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นต่อสองนะครับผมต่อสอง แต่ว่าก็ได้ ได้ตัดตัดตอนเดือนประมาณมกราเนาะพี่น้อง ได้ประมาณโอ้หกเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วพี่น้องแต่ว่า มันเป็นอย่างคือ มันบ่งามเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นอย่างคือบ่มันยังเป็นอย่างคือยังบ่ขึ้น เท่าที่มาเบิ่งนี่ยังบ่ขึ้นสูงตามตามเดือนเนาะ ก็หนึ่งปัจจัยมาจากแล้งเนาะพี่น้องแล้งนะครับ แล้งแล้วก็สองผมก็บ่มีเวลามาเอาหญ้าเลยผมเอาแต่มันก่อนเพราะผมเห็นมันหลายกว่านะครับ แต่ว่าอ้อยก็พอทนทานได้เนาะพี่น้องเนาะก็ ก็คลิปนี้นะครับผมก็สิพาพี่น้องมาติดตามนะครับ ก็ ผมนะ อ้อยตัวนี้มันก็ได้ประมาณห้าเดือนหกห้าหกเจ็ดเดือนเนาะพี่น้องเราเป็นหยังคือยังเป็นหยังคือยังบ่สูงบ่หยังเนาะ มันแล้งแล้งหนึ่งชะงักปั๊บนี่วันนี้ผมมาเห็น มันแล้งเนาะพี่น้องผมก็มาเอาหญ้ามันได้เออผมมาฉีดปุ๋ยมันตอนนั้นผมก็เลย มา มาบึนมาบึนใส่กับอ้อยเที่ยนึงครับพี่น้อง ฉีดด้วยปุ๋ยหมักนะครับ ผมก็มาฉีดปุ๋ยหมัก เพราะว่าผมฉีดเป้ ผมย่างแถวเดียวฉีดพ่นเลยนะครับฉีดพ่นละอองใส่แถวเลยนะครับตอนนั้น นะครับ แถวต่อต่อแบบย่างใส่เลยใส่แถวใส่แถวเลย เพราะว่าเพื่อที่ให้มันได้กินเต็มๆนะครับเพราะว่าโดนๆเที่ยผมสิได้เฮ็ดเนาะ ก็ นี่นะครับผมผมก็คิดว่ามันสิบ่งามแล้วเนาะ มันมันแล้งเนาะมันแล้งแล้วมันบ่ขึ้นต้นปุ๊บ แล้วมันเป็นหยังคือยังเป็นแบบนี้ยังต้นเตี้ยอยู่นะครับผม ผมฉีดไปได้สองอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะสองอาทิตย์แล้ว พี่น้องมาเบิ่งครับ อ้อยนะครับแตกแตกกอนะครับ เป็นหยังคือเขาคือบ่ยืดเป็นหยังเขาคือบ่เขียวเข้มขึ้นสูงยืดเร็วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาเลี้ยงลูกนะครับผมเขาเลี้ยงลูกเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนกับอ้อยแตกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ ที่จริงแรงๆแบบนี้บ่งามนี่มันต้องขึ้นอันเดียวแล้วอันเดียวไปโคโลโคโลเลยเนาะพี่น้องมันบ่งามมันบ่มีน้ำมีหยังเนาะ แต่ที่นี่เบิ่งพี่น้องครับ มัน เจ็ดแปดเดือนนะครับมันมันจะประมาณตัดไปประมาณเจ็ดแปดเดือนแรงๆนะแล้ววันนี้พอมาได้ฝนแน่เนี่ย เบิ่งครับ ได้ปุ๋ยตัวนี้เข้าไปครับผมปุ๋ยหมักที่ผมพ่นเข้าไปครับ ผมพ่นทางใบนะพี่น้อง ยางใส่เลยครับ แตกครับผม ตอนแรกตอนผมมาฉีดนะครับโอ้ แบบ ฉีดแบบ ซาวๆไปพี่น้องครับคือบ่หวังแล้วเพราะว่า หวังว่าให้มันแค่พอผมจะเอาพันธุ์แปลงนี้ผมจะเอาพันธุ์เนาะ ผมก็ว่าเออเอาก็พันธุ์เอาแต่ต้นสอง กอละสองสามต้นก็น่าจะปลูกพออยู่นะครับในในการไปขยายพันธุ์เนาะที่นี่ผมก็เลยมาฉีดบัดนี้ ผมมาอาทิตย์นี้ครับพี่น้องครับ ผมก็ตั้งใจนะครับว่าสิมาฉีดปุ๋ย พอผมมาฉีดปุ๋ยฉีดเสร็จปุ๊บ กับผมมาฉีดปุ๊บผมเหลียวเห็นโอ้ผมมีกำลังใจนะครับในการฉีดปุ๋ยหมักของผมต่อไปแล้วผมฉีดเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะผมก็เลยมาให้คลิปให้พี่น้องเบิ่ง นะครับพี่น้องมาเบิ่งครับ มันเจ็ดแปดเดือนนี่ที่จริงมันน่าจะขึ้นล้ำไปน้ำกันหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้มันมามันมันมาออกลูกใหม่ครับผม นะครับผมมันมาสั่งลูกออกใหม่นะครับผมเป็นกอเต็มนะครับ แล้วทุกกอครับพี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ เนี่ย เป็นกอน้อยขึ้นมาหมดเลยครับตามกอนะครับพี่น้อง กอนึงก็สิบกว่าต้นครับสิบกว่าลำนะพี่น้อง นะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาผมก็ว่าจะ สิมาแต่งนะครับ แต่งดึงออกนะครับแต่งบ่ให้นอนกอลงเนาะบ่ให้นอนกอลงเบิ่งพี่น้อง เบิ่งขึ้นครับ เนี่ยครับพี่น้อง ขึ้นตั้งสี่ห้าหกลำเนี่ยพี่น้องติดกันนะครับไอ้ แมนยูมันขึ้นอาจจะขึ้นที่เกินไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเราก็ลองเบิ่งก่อนนะครับ ลองใส่ปุ๋ยตัวนี้เบิ่งก่อนแล้วก็ ใส่ปุ๋ยหมักเขาหรือว่าเอาใส่ปุ๋ยมาใส่แล้วก็ จังไดนะครับแต่ว่าผมจะใส่ปุ๋ยหมักไปก่อนเนาะ เพื่อที่ให้เขาอาจจะล้ำใหญ่ก็ได้ตอนนี้ผมพ่นไปแล้วครับรอติดตามเบิ่งประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะพี่น้อง ถ้ามีฝนเข้ามานี่ผมว่าน่าจะขึ้นดีอยู่ ขึ้นเฉียวไปเลยนะครับ นี่เขากำลังที่สร้างขึ้นแล้วเพราะว่าผมพ่นไปแล้วเนาะพี่น้องเบิ่งครับเบิ่ง ทุกกอทุกต้นนะครับพี่น้องเบิ่งอันนี้ให้ขึ้นงามเลยครับเนี่ย อันนี้ลูกน้อยมันนะครับนี่นี่แม่แม่บักใหญ่นะครับมันสูงแม่สูงครับปกติมันอ้อยมันต้องขึ้นไปพร้อมกันแล้วเนาะ เนี่ยมันเพิ่งขึ้นออกมาใหม่นะพี่น้อง นะครับเบิ่ง อันนี้นี่ประมาณสิบนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยพี่น้องแม่เดียวได้สิบสองสิบสามครับ เนี่ยครับ ผมนับเก็บเร็วๆเลยเนี่ย กำลังแตกเต็มเลยนะครับ เบิ้งอันนี้แห้งคักนะครับพี่น้อง ตัวนี้ นั่นครับ อาจจะที่เกินไปนะครับ นี่ครับ เบิ้งครับ ขึ้นเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักเขานี่ ฉีดไว้เพลอๆนะครับผมอันนี้แบบฉีดผมยังหัวได้ทดลองกับอ้อยเนาะอันนี้แบบเพลอๆได้นะครับ เพลอๆมันมัน ประสิทธิภาพของมันขึ้นมาให้เห็นเสยนะครับ เนาะพี่น้องเนาะโอ้ ถือว่าโอเคเนาะเดี๋ยวรอมาติดตามอีกครับเพราะเพราะว่าผมเพิ่งพ่นเสร็จไปแล้วมื้อนี้ มื้อนี้วันที่สิบแปดเอ้ยมื้อนี้วันที่สิบเก้าสิงหาคมนะครับผม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะแม่มาติดตามอีกอยู่นะครับเพราะว่าผมจะมาเอาหญ้ามันนะครับ ครับผมเบื้องเนี่ยครับ โอ้ พี่น้องไร่อ้อยหรือว่าไร่หยังก็ซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักเขาแล้วครับผมสามารถใส่อิหยังก็ได้เนาะพี่น้อง มันเป็นอินทรีย์นะครับผมจุลินทรีย์นะครับ บ่มีเสียหายครับผมใส่เข้าไปแห้งงามครับผมแห้งใส่หลายแห้งงามหลาย นะครับผมแต่ว่าก็ใส่ให้ถึกปริมาณนะครับใส่ดุนะครับบ่แม่นว่าใส่หลายเที่ยเดียวนะใส่ดุๆหลายๆเที่ยนะครับผม เอาครับผม ท่านคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ไปเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม นะครับ ก็มาเบิ่งเบิ่งกันผู้ใดมีหยังสอบถามมาได้เลยครับผมเลี้ยงกับอ้อยผมใส่ปุ๋ยตัวใดเนี่ยพี่น้องถามมาได้เลยครับ เป็นปุ๋ยจุลินทรีย์นะครับผม สุดยอดเลยครับแตกกอขนาดนี้นะครับ แรงๆนะครับเนี่ย เอาโอเคนะครับผมซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะแตกขึ้นมาได้แล้ว แต่ว่านี่มาแล้วครับผมเป็นกอแล้วที่นี่อยู่ที่เฮาบำรุงเอาแล้วครับ บำรุงเอาหลายๆนะครับที่นี่ ลำมันขึ้นมาให้แล้วบำรุงเอาเนาะครับเนาะ ถือว่าสิได้หลายลำอยู่พี่น้องเนี่ย เนี่ยครับ เพราะว่าลำมันอวบขึ้นมาเนี่ยมันอวบเลยเนาะพี่น้องเนาะขึ้นมานี่อวบเลย บ่แม่นแบบรีบๆขึ้นมาเด้ครับ รีบๆหน่อยๆขึ้นมานี่มันจะเป็นตะไคร่เนาะแต่อันนี้แบบอวบๆแล้วเนี่ย ขึ้นมาแบบอวบเลยเนาะพี่น้องถือว่ามันสมบูรณ์มาเลยนะครับบ่แม่นตะไคร่นะครับ เบิ่งดีๆนะครับผมเนี่ยลำอวบๆมาเลย โอเคนะครับผม อย่างหน่อยได้สิบลำนี่ก็ได้หลายโลแล้วครับมัดหนึ่งนี่ก่อหนึ่งนี่ต้นหนึ่งเนาะ